วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปด นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายชวิตชื่นเจริญ ประธานกรรมการบริษัทสมายพิกเจอร์จำกัด นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานลอยกระทง สืบสานงานศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดบัวขวัญพระอารามหลวง จังหวัดนนทบุรี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายงานพุทธศิลป์ พลเอกจรัล กุลละวณิชย์นายกสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาตินำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดงานพ่อตัวอย่างแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายอิทธิพลเลาหะสุวัฒนกุลและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายเฉลิมยศถาวโรฤทธิ์นายกสมาคมศิษย์เก่าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนำคณะกรรมการสมาคมและคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย รองศาสตราจารย์ภูมิมูลศิลป์นายกสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวันนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลแรลลี่การกุศลและวิ่งการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสมทวินทองอุทิศพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินที่ได้จากงานบำเพ็ญกุศลศพนายจรัญทองอุทิศสมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายรุ่งโรจน์เจริญธัญรักษ์นายกก่อตั้งสโมสรไลออนบึงแก่นนครเซนเทนเนียลขอนแก่นนำคณะกรรมการจัดงานประกวดสุนัขนานาพันธุ์สุนัขอารักขาการประกวดลีลายุวชนเยาวชนผู้อาวุโสและผู้สูงอายุการประกวดร้องเพลงการกุศลเยาวชนยุวชนและผู้สูงอายุชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและผู้เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานดังกล่าวสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายครุภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลพระยืนอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นและโรงพยาบาลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์นายแพทย์อนบใจสำราญประธานร่วมของคณะกรรมการจัดประชุมและประธานคณะอนุกรรมการวิชาการของการประชุมการวางแผนครอบครัวนานาชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ International Conference on Family Planning สองพันยี่สิบสอง และศาสตราจารย์นายแพทย์กำธรพฤกษานานนท์ประธานร่วมของคณะกรรมการจัดประชุมเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายงานการประชุมพร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์สหรัฐอเมริกา เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางเทคโนโลยีครั้งที่ สี่สิบเก้า ซึ่งปีนี้คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นในนามสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ภายใต้หัวข้อ เอส ดี จี เอส for the Benefit of Mankind หรือการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเวทีเสวนาทางวิชาการแสดงผลงานวิจัยและกิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางเทคโนโลยี เพื่อใช้ประโยชน์ในการพัฒนาที่ยั่งยืนระดับนานาชาติตลอดจนยกระดับศักยภาพและความเข้มแข็งความร่วมมือด้านงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมผ่านการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นองค์ความรู้รวมถึงการบูรณาการในระดับนานาชาติ ในการนี้พระราชทานโล่รางวัลแก่ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มูลกิ บาเวนดิ นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาเคมี ประจำปี สองพันยี่สิบสาม และพระราชทานรางวัลนักวิทยาศาสตร์อาวุโส นักวิทยาศาสตร์ดีเด่น นักเทคโนโลยีดีเด่น นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ นักเทคโนโลยีรุ่นใหม่ ครูวิทยาศาสตร์ดีเด่น และนักเรียนที่ชนะเลิศโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมจำนวน ยี่สิบห้า คน โอกาสนี้ทรงฟังปาฐกถาพิเศษในหัวข้อการสร้างสสารชนิดใหม่จากปฏิกิริยาทางเคมี โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มูลกิ บาเวนดิ นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาเคมีประจำปี สองพันยี่สิบสาม จากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา และการบรรยายพิเศษเรื่องการค้นพบและพัฒนาสารออกฤทธิ์ทางยาจากเชื้อราในประเทศไทย โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณวัชรินทร์ รุกขชัยสิริกุล นักวิทยาศาสตร์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และการนำเสนอผลงานความก้าวหน้าด้านการวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในด้านต่างๆ อาทิ โครงการจัดตั้งศูนย์การเรียนการฝึกผ่าตัดและการวิจัยในอาจารย์ใหญ่นำเสนอเทคนิค พลาสติเนชัน ซึ่งเป็นกระบวนการนำพลาสติกเข้าสู่เนื้อเยื่อของอวัยวะรักษาสภาพเนื้อเยื่อให้คงทนถาวรไม่มีกลิ่นไม่เป็นอันตรายต่อผู้เรียน นิทรรศการ Bye Bye เอช ไอ วี ความสำเร็จในการใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดจากสารสกัดพืชกินได้ ห้า ชนิด ได้แก่มังคุด ฝรั่ง ถั่วเหลือง ใบบัวบก และงาดำ ที่ทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย Operation บิม ได้คิดค้นและพัฒนาขึ้น สามารถบำบัดผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่ไม่เคยใช้ตายใช้ยาต้านไวรัส ให้ตรวจไม่พบเชื้อต่อเนื่องจำนวน สิบสี่ ราย เป็นครั้งแรกในโลก นิทรรศการการวิจัยยาจากพืชสมุนไพร กระทุหรือโทะสำหรับใช้รักษาเชื้อดื้อยา และการผลิตผลิตภัณฑ์เวชสำอางต่างๆ เช่นครีมรักษาสะเก็ดเงิน ครีมรักษาสิว นิทรรศการการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการอนุรักษ์ระบบนิเวศแหล่งหญ้าทะเลและพยูนบริเวณเกาะลิบงจังหวัดตรัง โดยสถานีวิจัยพยูนและหญ้าทะเลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และนิทรรศการส่งเสริมการฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าไม้ หรือกักเก็บก๊าซเรือนกระจกลงใต้ดินเพื่อเป็น Net Zero ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้น โดยร่วมกับภาคเอกชนค้นคว้าและพัฒนาปุ๋ยอินทรีย์หรือ บี เอ เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์และเพิ่มการหมุนเวียนของอากาศภายในดิน ซึ่งการประชุมทางวิชาการนี้จะเป็นเวทีบูรณาการความรู้สู่การพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศให้ยั่งยืนต่อไป